ใส่เกียร์หนึ่ง เหยียบคันเร่งช่วย เหยียบคันเร่งช่วยนิดนึงก่อนให้รอบมันขึ้นมาที่พันห้า เบาๆอ่าให้รอบมันขึ้นมานิดนึงแล้วปล่อยคลัตช์เลย อ่าดับยังยัง
ยัง
ปล่อยปล่อยปล่อยคลัตช์เลย
มันมัน มันไอ้นี่เนาะกะยาก
อืม อ่าปล่อยคลัตช์นี่แหละ ปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่งด้วย ค่อยๆปล่อยคลัตช์เอา เกียร์เข้ายัง ปล่อยคลัตช์ เออ เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ ซิ่งเลย
เอ้า ไม่ได้เหยียบอะไรเลยสิ่งตรงไหน
เลี้ยวไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี่
อ่าวนแถวนี้แหละ เหยียบคลัตช์ไว้ อ่าอ่าปล่อยคลัตช์เลย อืมเหยียบคันเร่ง อืม ปล่อยคลัตช์ อืมใส่เกียร์สองเลย
มีเกียร์สามอยู่
บอก
เออ
วันนี้ไม่เกียร์หนึ่ง ไม่เกียร์ว่างเออนี่เกียร์สอง
ขับได้เกียร์สองบอก
เอออ่าแล้วไปเกียร์สามสามเลยก็ได้ อ่าตรงเลยนะครับ
รถแรงเนาะ
อืมเกียร์ธรรมดามันแรงงี้แหละมันแรงเกียร์ออโต้
ได้
เหยียบคลัตช์ไว้เหยียบเบรก
อันนี้ต้องไปเกียร์ไหน
ออกเกียร์สองได้ความเร็วมันได้อยู่ ถ้ามันจอดนิ่งค่อยใช้เกียร์หนึ่งถ้ามัน
อ๋อถ้ามันขับเคลื่อนนี่
รถ ถ้ารถมันวิ่งแล้วออกเกียร์สองได้
อันนี้เขาน่าจะมีงานบน
แข่งกีฬา ใส่เกียร์สาม อืม เหยียบคลัตช์ไว้เหยียบคลัตช์ไว้ ปล่อยคลัตช์เลยอ่า แบบเนี้ยลูกระนาดเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก ดึงมาเกียร์สอง อันมาเกียร์หนึ่งเออนั่น ปล่อยคลัตช์เร็วเครื่องเกียร์พัง ชะลอ โอเค ดึงมาเกียร์สองเลย
ว่าเกียร์สองอยู่
อืม พวกลูกระนาดพวกถนนไม่ดีเนี่ยต้องชะลอชะลอ เหยียบคลัตช์ให้สุดดึงมาเกียร์สอง
เกียร์สองอยู่เลย
อืม
ยังไม่ได้เกียร์สามเลย
อืม ดึงมาเกียร์สองเลย
ยังไม่ได้เกียร์สามเลย
โอ้ เกียร์สามเลยอ้าวเออเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์สาม โอ้ว่างเลยนั่นโอ้ นั่นโอ้อันนั้นมัน้เกียร์หนึ่งพังหมด
โอ อันนี้เกียร์อะไรนี่
เกียร์หนึ่ง
เอ้า
เกียร์สามเราดึงมาตรงกลางเอาเหยียบคลัตช์สิ ดึงมาตรงกลางเฉยๆนี่แหละแล้วก็ผลักไปเฉยๆนี่แหละนั่นเป็นเกียร์สามแล้วเออ
เออ
เกียร์สามถ้าเราดึงมาว่างปุ๊บมันจะอยู่ตำแหน่งสาม ตำแหน่งพร้อมจะไปสามเราไม่ต้องมาโยกมัน ไม่ต้องมาโยกซ้ายขวา ถ้าดึงมาตรงๆมันจะเป็นเกียร์สี่เลยเนี่ย
เกียร์สี่อะไรนี่เกียร์สอง
อืม
เกียร์มันก็ไม่บอกนะว่าเข้าเกียร์
นี่อันนี้มันหุ้มอยู่ไงอ้าวนี่ดู นี่อ่ะ
มันหมายถึงหน้าจอ
อ๋อมันบอกเฉพาะเกียร์ตู้ ใส่เกียร์สามเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์สาม ดึงมาตรงกลางแค่นั้นแหละเออ เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก ดึงมาที่เกียร์สองไปเลย เหยียบคลัตช์ไว้ เหยียบคลัตช์ไว้ อ่าปล่อยคลัตช์ได้เลย
ปล่อยนิ่มไหม
อืม
ไม่กระชาก
โอ้
อะไร
กระชาก
โอ้
ชะลอนี่ลงระนาดเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ให้จมแล้วใส่เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์สองเหยียบคลัตช์ คลัตช์ใส่เกียร์สองค่อยๆปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่งช่วยนิดนึง ลงระนาดเหยียบเบรก แล้วก็เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ อืม ระวังรถขวา
พอเลี้ยวซ้าย
เหยียบ ถ้าเกียร์สามก็เออมันก็อยู่ตรงกลางอ่ะดันลงไป ขาซ้ายมันไม่ไม่สัมพันธ์ไงขาซ้ายแพ้ไม่ยอมปล่อย
พอปล่อยแล้วมันไหลไงมันก็เลยยาก
ก็เหยียบคันเร่งด้วยเหยียบคันเร่งด้วย
ยากจัง
พอเหยียบคันเร่งแล้วค่อยแล้วค่อยปล่อยคลัตช์สัมพันธ์กัน
น่าจะมีสามขา
<laughs> สามขาผ่าเลย โอ้
โอ้ย
ไป เหยียบคันเร่งช่วยเร่งรอบเลยสองพันรอบอ่ะ ดับแล้ว เร่งรอบเลยสองพันรอบค่อยๆปล่อยคลัตช์เร่งรอบรอไปเลย ปล่อยคลัตช์ด้วย ค่อยๆปล่อยคลัตช์
เอาเกียร์ว่าง
โอ้ เหยียบเกียร์ เหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่งไว้สองพันรอบ ปล่อยครับปล่อยคลัตช์เออเหยียบคันเร่งไว้ปล่อยคลัตช์นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเออ
นี่แหละยาก
อ่าต่อไปก็หันมาเหยียบคันเร่งสองพันรอบไว้แล้วค่อยแล้วก็ปล่อยปล่อยคลัตช์พร้อมกัน เล่ เออนั่นแหละไปเลยไปเออ นั่นแหละ แบบนี้แหละอย่าให้เครื่องมันดับดิ เอา อ่าเหยียบคันเร่งไว้ เออนั่นแหละเหยียบคันเร่งไปเลยเออนั่นแหละ ยังไม่นิ่มเท่าไหร่ยังไม่นิ่ม นั่นมันดังก๊อกๆอยู่ มันไม่นิ่มไง